วันนี้จะพาไปดู ซอย วุ่นวายนะครับ ซอยวุ่นวายท่าขอนยาง ไปดูครับว่าจะเป็นยังไงครับซอยวุ่นวาย บรรยากาศยามเช้าครับ อ๋อเรื่องเป็นตลาดเอ็กโปครับตลาดเอ็กโปท่าขอนยาง เอ็กโป มมส ก็จะมีหอพัก เยอะแยะร้านอาหาร นี่สตรีร่มฉัตรหนึ่งท่าขอนยางครับ ซ้ายมือ ถ้ามาจากวงเวียนก็จะเป็นซอยวุ่นวายก็ต้องยูเทิร์นตรงนี้นะครับ นี่คือจุดยูเทิร์น ยูเทิร์นแล้วชิดซ้ายได้เลยครับ อ๋อ เข้าซอยวุ่นวาย จุดสังเกตก็มีเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ ตีไฟเลี้ยวได้ ต้องเทิร์นเกียร์ต่ำนะครับตรงนี้ เพราะทางขึ้นมันลาดชัน เออ พอเข้ามาก็จะเจอ ขวามือก็จะเป็น อยู่สบายอพาร์ตเมนต์ อยู่สบายอพาร์ตเมนต์ ขวามือก็จะเป็น ลุงแก้วครับหอพักลุงแก้ว หอพักกรรณิกาครับสีเขียว นี่คือซอยวุ่นวายเลี้ยวขวา ซ้ายมือพญาแก่ เดี๋ยวพาเลี้ยวซ้ายไปก่อนว่ามี หออะไรมั่ง เมทาเรสเดนต์ นี่เมทาหนึ่งครับเมทาหนึ่ง นี่เมทาสองครับเมทาสอง นี่เมทาสี่ครับเมทาสี่ ฟ้าใสพาเลส เลขที่ตึก A ตึก B ลิฟวิ่งคอมเพล็กซ์ นี่คือ เดอะเบสท่าขอนยาง เบสท่าขอนยาง หอนี้ ไม่ค่อย มีใครรู้จักไม่มีชื่อมีชื่อ <laughs> อันนี้หอบัณฑิตเป็นหอสุดท้ายในซอยนี้ครับ เดอะเบสเดอะเบส ทางออกซอย บอกว่าเราก็จะเลี้ยวซ้ายพาเลสพาเลส ฟ้าใสพาเลส เมทา สี่เมทาสองเมทาหนึ่ง เมทาสามจะอยู่ด้านซ้ายมือเลี้ยวซ้ายเลยครับ ด้านหน้าก็คือเซเว่นซอยวุ่นวายครับ เลี้ยวซ้ายเลยครับ อ๋อ วี ที Mansion ไนน์ทีน เอส ที่กำพร แล้วก็หอพักอุดมพรครับ ในซอยนี้ก็จะมีหอพักเฟื่องอักษร ก็จะมีตึกหนึ่งตึกสอง เฟื่องอักษร บรรยากาศร่มรื่นดีครับ อุดมพรหอพักอุดมพร ที่กำพรก็จะมีที่กำพรหนึ่งที่กำพรสอง เมทาเรสเดนซ์สามครับ ซอยซ้ายมือ ธัญพัฒน์เพชร ด้านขวามือครับธัญพัฒน์เพชร ด้านซ้ายมือก็ ดุลยพรเพชร ดุลยพรเพชร หอพักกิติยาครับตรงในหอพักกิติยา โรสลินโรสลินก่อนนะ อันนี้ก็ซินโจเรสซิเดน ล่มฤดีเพชร นี่ก็จะเป็นสองหอพัก ออคิสกับเกตมณีครับ เข้าไปนี้ก็จะเป็นหอ ทรัพย์จินดากับพลอยชนกครับ หอทรัพย์จินดาครับทรัพย์จินดา นี่ก็พลอยชนกพลอยชนกทรัพย์จินดา ทรัพย์จินดาเพชร พลอยชนกครับพลอยชนก ก็จะเลี้ยวขวาไปนะครับ ว่ามีหออะไรบ้าง หอนี้ก็เป็นหอชื่อภาษาอังกฤษนะครับ กอนนิกากันนิกากอนนิกาอะไร ทานทเนศแกนครับ หอพักสตรีพีเค มาถึงแล้วครับเฮอริเทจ หนึ่งสองสาม ตึ้งตึ้งในเฮอริเทจหนึ่งครับ เฮอริเทจสองครับเฮอริเทจสอง นี่เฮอริเทจสามครับ นี่ก็จะมาออกทะลุซอย ดอนนา เส้นทางด้านหลังครับ